คริสโตเฟอร์ โนแลนคือหนึ่งในผู้กำกับที่มีเอกลักษณ์ที่สุดในวงการภาพยนตร์ และนี่คือเทคนิคที่ทำให้หนังของเขาไม่เหมือนใคร ใช้เอฟเฟกต์จริงแทน ซี จี ไอ โนแลนเชื่อว่าอะไรที่เกิดขึ้นจริงจะมีพลังมากกว่า ฉากรถพลิกกลางเมืองใน TheDarkKnight และโถงหมุนใน Inception ถูกถ่ายทำจริง ไม่มี ซี จี ไอ การเล่าเรื่องที่ไม่เป็นเส้นตรง จาก Memento ที่เล่าย้อนหลังไปจนถึง Interstellar ที่เล่นกับทฤษฎีสัมพัทธภาพ และ Tenet ที่เล่าเรื่องเดินหน้าและถอยหลังพร้อมกัน ใช้กล้องฟิล์ม IMAX โนแลนเป็นผู้กำกับที่ผลักดัน การใช้กล้องฟิล์ม เจ็ดสิบ มม มากที่สุดเพื่อให้ได้คุณภาพของภาพที่คมชัดและสมจริงสุดๆ หนังอย่าง Dunkirk และ Oppenheimer ถูกถ่ายด้วยฟิล์ม IMAX ทำให้ภาพที่ออกมาดูอลังการ จนต้องดูในโรงเท่านั้น ดนตรีและเสียงที่ทรงพลังโนแลนทำงานกับ Hans Zimmer และ Ludwig Göransson เพื่อสร้าง sound ที่คุณรู้สึกได้ เช่น เสียง ใน Inception และเสียงระเบิดนิวเคลียร์ไร้ ซี จี ไอ ใน Oppenheimer ทั้งหมดนี้ทำให้หนังของโนแลนเป็นมากกว่าภาพยนตร์ แต่เป็นประสบการณ์ที่ต้องสัมผัสด้วยตนเอง คุณคิดว่าหนังเรื่องไหนของโนแลนโดดเด่นที่สุด กดติดตามช่องจับตาดูหนัง แล้วมาอัปเดตเรื่องหนังกัน